ลงมาซื้อของกินเสื้อผ้า
เหรอที่นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ทุกๆอย่าง เราอยู่ที่ตลาดสามชุกค่ะ จังหวัด สุพรรณบุรีค่ะ
แมว
สวัสดีค่ะวันนี้
เชิญหนังขยะ
แม่จูนวันเจเจวันพี่โยก จะพากันมาเที่ยวตลาดสามชุกนะคะ
ดูเหมือนเอื่อยๆหมดแรง เหมือนเราจะเที่ยวมาก็หลายวัน
ค่ะ
คือ เที่ยวหลายวันมากอะค่ะ จนแบบ ทุกวันเลยค่ำไหนนอนนั่น ล่องตั้งแต่เหนือลงมา เข้ากรุงเทพ
เฟี้ยวค่ะ เห็นไหม มีผัก สตรอเบอรี่
พี่วันอยากได้อะไรนะ
มี อันนี้อะไรอ่ะ ขนมหวาน นะคะ
ของเล่นที่มีอยู่ในตัวไม่พอ
อุ้ยลูกชิ้น น่ากินมากเวอร์ ตลาดไม่ค่อยมีคนเลยนะคะ รถสวนผ่านไปได้ พวกรถมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ย นั่นไงยาย เจอยายแล้ว ยายอยู่นู่น คนนั้นขายลูกชิ้นกันเหรอ มีมะม่วง มะม่วงน้ำปลาหวานน่าจะอร่อยน่าดูเลย มีสายไหมด้วย สีสวยมาก อยากกินลูกชิ้นอ่ะ
เอาไหม
เจวันสะพายกระเป๋าสไปเดอร์แมน กระเป๋าโปรดของเจวัน ใช่ไหม
ใช่
ขนมหวานด้วยทุกคน น่าจะอร่อยนะขนมผิง ขนมผิง ตอนเด็กๆชอบกินมากเลย มันละลายอยู่ในปาก มีขนม อันนี้อะไรอ่ะ ยายซื้ออะไรอ่ะ ปลาสลิดเหรอ
อ่ะเจวันไม่ยอมนะ จะซื้อของเล่นให้ได้เลย
พี่วันไม่ยอม
แต่ว่าของเล่นนี่คือยังไม่แกะนะ
โอ้โห
ซื้อแล้วก็เก็บไว้ก่อนนะ
เลือกอ้วนลง อ้วนลง
มีอะไรของเล่นโบราณบ้าง
ของเล่น
เท่ดีอ่ะ
นี่เจวัน มีกับข้าวทำกับข้าวด้วยชุดทำกับข้าว
อุ้ยมีนี้ด้วย เจวันเอาถุงโตดไปเล่นไป
ถุงตดอะไร
ถ้าแบบเราเหยียบหรือเราทับอะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบพองตัวแล้วมันก็แตกผุบแล้วมันก็ได้กลิ่นตดเลย
เหม็นด้วย
เหม็นมาก
ไม่เอาอ่ะ ปกติแค่ดมของ บ้านหนึ่งก็ไม่ไหวแล้ว
นี่ตอนนี้เล่นตอนเด็กทำได้
โอ้ยเชนก็เล่น
หมากระโดด
อุ้ย หมากระโดดเลย <laughs> คนกระโดด
กระโดดเลย
คนก็กระโดดเหมือนกันค่ะ
หมากระโดดเอาป่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็ชนลูกเดี๋ยวมันล้มแล้วแผล
ปล่อยเขาเดินดูก่อน
เอาผ้าเปล่าป๋าก่อนผ้า เอาป่ะ เอาป่ะ
อะไรนาฬิกาทราย เลิศอ่ะ ไหน
ปลาเนี่ยเอาป่ะเวิร์ก
ไหนดูดิ มันหมดเร็วอ่ะป๊า
กลัวไหมไม่กลัวเหรอ
พ่อ
มาเลย
พี่โยก
ลูกชิ้นน่ากิน
หิวเปล่า ไม่ปวดขา
ปลาสลิดแห้งรสดี
จะไปเดิน เที่ยวแบบพวกคาเฟ่ข้างใน
วันนี้เราไปแล้ว
ไปไม่ถึง ร้อนมากเลยอ่ะ
เนี่ย พอเขาได้ของเล่นแล้วจบแล้ว
หลบรถค่ะหลบรถค่ะ
ปล่อยปลาไหม
อ้าวโยกหลอกปะเนี่ย
ปล่อยปลาไหม
ปล่อยปลาที่ไหนอ่ะ ที่ไหนเหรอ
ข้างหน้าเนี่ย
เดินช้าๆหน่อยเดินดูรอลูกอยู่
เทวราชานี่
เราต้องใส่แมสนะคะเดินตลาด เข้ากระบอก
ใส่กระบอก25ครับ
เอากระบอก
เอาน้ำอะไรดีครับ มีผึ้งมะนาวน้ำตาลสดครับ
เอาน้ำผึ้งมะนาวหรือน้ำตาลสดเอาน้ำตาลสดไหม
โอเค น้ำตาลสดอะ
น้ำตาลสด พี่หนึ่งฝากใส่หน่อยเดี๋ยวค่ะ พี่เจพอแล้วนะไม่งั้นกลับบ้านเลยครับ ซื้อทุกร้านเลย
พี่เจได้ของเล่นเยอะแล้ว
ไม่โอเคอะพี่เจหลายร้อยเลย
พี่เจหลบรถนะครับรถมาพอแล้วของเล่นเยอะแล้ว
นะ
หลบรถหลบรถ
อาป้าครับเดี๋ยวพรุ่งนี้
โอ้สวยอ่ะ
อาป้าครับ อาป้า น้ำตาลสดนะคะ มาซื้อ เขียนน้องเยอะเขียนน้องล้างน้องเลย
โอเคไหม
เขียน
ไดโนเสาร์ด้วยนะโอเคไหมครับ
ได้ครับได้ครับโอเคไปต่อ
เจไป
ปีใหม่แล้วค่ะปล่อยปลาเสิร์ฟดวงค่ะ อันนี้เป็นแม่น้ำท่าจีนค่ะ
ปล่อยไหม
ปล่อยปล่อย
ปีใหม่แล้วค่ะ
เอาปลาอะไร
อันนี้ผสมให้เลยจ้ะลูกจ๋าสองอย่างปน
เอา ผสมให้เลยเท่าไหร่ครับ
20 ตัว100 บาทค่ะลูก
ครับ
ขอบพระคุณนะคะขอให้โชคดีปีใหม่เฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรง
จะไปปล่อยปลากันดีกว่าลูกไปปล่อยกัน
ขอบพระคุณค่ะลูกค่ะขอให้โชคดี
ไปปล่อยปลากันไป
ทุกคน
โยกถือกล้องหน่อยค่ะ
ลงลงอ้วนไปปล่อยปลากันไป
ลงหนึ่งอุ้มน้อง
ไปปล่อยปลาเต่าเต่าไปปล่อยปลา
นี่มาดูนี่มาดูนี่
เต่าเต่า เต่าเต่าเต่า
เท่าไหร่มาม่าน่ะมีลูก โอ้ยน่าจะลูกไม่ไปไหนหรอก
เราจะลงไปที่ คลองนะคะทุกคน หรือแม่น้ำอ่ะหรือแม่น้ำค่ะ
แต่ถ้าน้ำจะลูกจ๋าแต่ถ้าเป็นแต่
โอ้ย
อยู่ในนั้นจำนวน20
กลิ่นลูกชิ้นคือไหม้อ่ะโอ้ย
ตกเดินออกมา น้อง ชันมากเลยอ่ะ
ระวังนะ
พี่เจ
เจ
ค่อยๆเดินดีๆเกาะราวบันไดค่อยๆก้าว ค่อยๆก้าว ค่อยๆก้าว
น้ำลึกอยู่นะ ลองไหม ลองโดดไหม
โอ้ยขายมีแล้ว มา อร่อยมากเลยน้ำตาลสดอ่ะ
แล้วแม่น้ำอะไรอ่ะแม่
ไม่หวานเหมือนแถวตลาดบ้านเราเลย
โอ้ ทะเลอะไรนะเอ้ยไม่ใช่แม่น้ำอะไรนะ
แม่น้ำท่าจีน
แม่น้ำท่าจีน
แม่น้ำท่าจีนค่ะทุกคน
ที่สุพรรณบุรี
ไปเลย
มีคาถาด้วยของหยกอ่านคาถา
จะอะไรบ้าง
ดูน้องเอามาใกล้ๆ
และครอบครัว อ้าวจับครับอย่าระวังเตะระวังเตะ
ระวังลงครับ
จับ
คำอธิษฐานนี่ไง
มาเร็วเร็วเร็วไม่อธิษฐานเยอะเร็วเร็ว จับจับน้องจับต่อกัน สาธุขอให้ชีวิตลูกและครอบครัวมั่งมีสีสุขมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปรารถนาเรียนหนังสือเก่งๆเป็นเด็กดีของพ่อแม่เป็นที่รักของทุกคน พูดอะไรก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เที่ยง
เพียง
ให้อ้วนดูหน่อยนึงกล้องมาดูดิมีอะไรบ้างอันนี้คือพันธุ์ผสมนะคะ
เฮ้ยมีเต่าด้วย
อ๋อมีเต่าตะภาพ
เต่า
แล้วก็ปลาดุกปลาตะเพียนหรือเปล่า ปลาอะไรบ้างอะเขาบอกว่าผสมกันอะ ที่เรา
ปลาเขาปลาดุกกับปลาอะไร ไม่ปลาดุกกับตะภาพ
ปลาอย่างอื่นไม่มีหรอเขาบอกว่าผสม
สองอย่างผสมกันเขาบอกสองอย่างผสมกัน
อ๋อเหรอจับก้นเร็วอ๋ออ้วนจับก้นเร็ว มันติดอยู่ที่ล้อทำไงเนี่ย ไปไหนแล้วไปไหนแล้วลอยไปไหนแล้วอ๋อ
ลงแล้วลงแล้วหมดยัง หมดแล้วเย
เยี่ยม้ไปไหนหมดแล้ว
ตบมือ
ตบมือ เก่งมากอุ้ยนี่เต่ามาแล้วเต่าเต่า แล้วไอ้ตะภาพตะภาพนู่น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 อ้วนนู่น
เต่าเต่า เต่า
จะตายไหมนั่นน่ะ
เฮ้ย
มันใช่ที่ปล่อยไหมเนี่ย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายหรอกเนี่ย
มันน่าแง่หัวแง่แง่เนี่ย
เต่าเต่า
ไหนดูสิป๊าป๊าถ่าย
เต่า
เต่า
เต่า เต่า
เต่าอุ้ยนู่นนู่นนู่นเต่า
ไหน
เต่า
เต่าไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยเต่าเต่า เจอเต่าไหม
ไม่เจอ พี่บอย
เฮ้ยพอดีอ่ะ
พอดีหมดแล้วใช่
มันฟินนะ เยอะอยู่เนี่ยโหเป็นเปรี้ยวเหรอ ซื้อเติมไหม
หวานกำลังดี
เออมันไม่ได้หวานเจี๊ยบเหมือนที่บ้านเราเนาะ
ป๊าดูสิ
บ้านที่มาน้องกินไม่ได้
โอ้โห
ข้ามได้
ทำได้แต่กลัวตกไหมอ่ะ
ว่าแม่จะให้น้อง ไหนไหน
ไม่ใช่ตกตุ๊บ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่
พี่เจบอกไม่ใช่น้องบอกใช่ อะไรขนมอะไร ไหนชิมดิ นี่ทำไมขนมเบื้องเป็นสีนี้อ่ะ หยิบให้ดูนะคะ สีไม่เหมือนที่บ้านเรานะ
โอ้ย
สีแปลกๆลองชิม
สีส้ม
มันจะรสชาติอร่อยปะ
อะไรไหมป๊าป๊า
อร่อยสุดยอดอยู่แล้ว
หวาน
นั่น ป๊าป๊าบอกว่าอย่าหวาน
หวานก็อ่อนไหม
อะไรไม่รู้
จวนชิมไหมอ่ะ
กินหรอก
กินได้
ไม่กินหรอก
โหอันนั้นน่ะธรรมดา อืม อันเนี้ย โอเคฮะกินแล้วกินเยอะๆมันจะอ้วน
อุ้ยนี่ไงตัวใหญ่แล้วแป๊บเดียว
อืม
ไหนขอดูหน่อย
ตรงไหนมีของกินเยอะๆบ้าง
ใหญ่ดีอ่ะ โยกเนี่ย
อันนี้เท่อะ
ใบเนี้ย
เดี๋ยว
ไม่ย้ายก็ไปเดินอ่ะ
ใหญ่จริง
หนึ่งไปเดินตามทุ่ง
เฮ้ย
<laughs> ใหญ่กว่าเจวันอีก
ใครจะเอาของเล่นอย่างเดียว
อืม
พี่หยกเอาของกินอย่างเดียวพี่หยกกินอย่างเดียว
อืม
ก็เดี๋ยววันอยากเอาของเล่น เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาซื้อของเล่นกันนะป๊าป๊าโอเคไหมครับ
โอเคครับ แม่ไปซื้อน้ำอีกรอบ
ทำไมแม่ไม่เอาถ้วยใหม่เอ้ยแก้วใหม่
ไม่ รู้ว่าราคาเท่ากัน
เด็กอาบน้ำ
โอ้ยมีแบบนี้ด้วยอ่ะ พี่โอแบบนี้ลองไหมอ่ะ ลองไหมอ่ะอันนี้มันอยู่ได้นานไหมคะ
เอาไว้ได้นาน ไว้ปลูกต้นไม้อะไรก็ได้
ใบจากแท้
ไว้โชว์ก็ได้
แล้วอย่างนี้คือไม่ใช่ใส่น้ำใช่ไหม
อันนี้ใบใหญ่อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำไม่ใส่เปล่าๆ ถ้าแบบนี้ใส่น้ำด้วย 30
เอาไหมลองกินอย่างนี้ไหม เอาอันหนึ่ง
เอาดิ
น้ำตาลสดเนาะ
น้ำตาลสดหรือมะนาว
อันนี้เรามาเติมน้ำเสียเท่าก็บอกว่า
ฮะ
เสียเท่าก็บอกว่า
ใส่น้ำอะไรดี อ๋อน้ำ
น้ำตาลสดค่ะ
ฮะ
น้ำตาลสด ไม่ลองอันนี้น้ำผึ้งมะนาว
ถ้ามีกระบอกอยู่แล้วมาเติมนี่เท่าไหร่
ป๊าป๊าครับ
10 บาท 10 บาท
ครึ่งหนึ่งเหรอ
มาแล้วนะคะป๊าป๊า
อันนี้อะไรครับ
นี่คือ น้ำตาลสดใบจาก
สวยจังเลย
แต่ว่าดูก่อนว่าจะได้อีกอารมณ์หนึ่งไหม
มันน้ำเดียวกันแล้วป่ะ
มันอันนี้มันกินได้สองคนกระบอกนี่คือบ่งบอกว่ากินคนเดียวพอ
ไปยังเนี่ย ไปต่อเถอะ มันเจ๊เดี๋ยวเขาวนเขาจะเอาให้ได้นะ จะวนจะเอาให้ได้ละ
พี่เจไปดูตรงนู้น
ไปเจ๊ปะ เลี้ยว
เนี่ย
พี่เจเลี้ยวครับผม
ไม่ชักประหลาดด้วย
เลี้ยวครับผม
เลี้ยวเลี้ยวครับมี
เลี้ยวครับเลี้ยว
ไปแล้วไปแล้วทิ้งไว้นี่
เจเลี้ยวครับผมเลี้ยว
โอ้ย
มีอะไรบ้างครับพี่เจนะอันนี้หมวกใช่ไหม
มีอะไรแนะนำหน่อย
อุ้ยของเล่นเยอะมากเลยล่ะ
อันนี้ปลาก็เลี้ยวมาแล้ว
แม่ป้าพรุ่งนี้เรามาซื้องับงับกันนะ
มีชุดไทย เหรอ
น้ำงับที่บ้านมี
เหรอ
สนุกเลย
2 ตัว
จระเข้เหรอ
มันสนุกมากเลยนะ เพราะมันเจ็บมือด้วยนะ
<laughs>
เขาก็เล่น
มีชุดไทยด้วยนะเด้อ รู้ใช่ชุดไทยรู้ไหม
มันมีร้าน
ดูในเน็ตดูในนี้ดีกว่า Shopee ดีกว่า
มาร้านไอติมอีกแล้ว
เป็นไงอร่อยไหมลูก อร่อยมาก
มีอารมณ์เนี้ยมันจะแบบว่า
กำลังตามไปครับผม
เดินถอยหลัง
ป๊า
ครับผม
อันเนี้ยมันอารมณ์แบบว่าไม่หวานมากเพราะว่ามันอยู่ใน ไม่รู้ดิแต่ว่าพอกินใบจากปุ๊บมันจะออกหวานเลยนะ
เหรอ
ชอบกินใส่กระบอกแบบนี้มากกว่า
เหรอ
รู้สึกไหม
หลบรถครับหลบรถ
รส ไม่ค่อยหวาน
ตอนเดินก็ต้องหลบรถ แต่มันแปลกนะมันอยู่ในใบจาก นะไม่รู้อ่ะ กูดนะ
ดูเลยครับ
เอากระป๋องด้วยเอากระป๋องอยากได้กระป๋อง
มีเป็นแบบว่าเหมือนแก้วปะคะอย่างเงี้ย
นั่นก็มีฝาด้วยนะ
เนี่ย
เอออย่างเงี้ยเออจริง
อุ้ยนี่40 บาทอันใหญ่หน่อย
ไม่มีฝา เอาอันเล็กก็พอแล้วมั้งหรือว่าอันใหญ่แล้วแต่เธอ
อันใหญ่นี่ต้มมาม่าได้เลยนะ
อืม
จริงจริง
<laughs>
ใช่เวลาแคมปิ้ง
มีฝาพี่
อันไหนมี
อันใหญ่ไม่มีอันเล็กอะมี
แต่มีแบบนี้ไซส์ใหญ่กว่านี้ไม่มีหรอคะ
อันนั้นละสวยนะอันเท่านั้นละสวย
ฮะ
เท่าที่เธอถือมีฝาด้วยอ่ะ
เป็นสแตนเลสใช่ไหม
ฮะ
อ๋อนึกออกแล้วเอาสองอันอ่ะเอาสองอันอีกอันนึงไม่ต้องมีฝาอีกอันนึงมีฝา
ฉันก็จะเอาอย่างนี้แหละฉันนึกออกว่ะ
ต้อง อันนี้ใบหนึ่งแล้วไม่มีฝาใบหนึ่ง
โอเค
ได้ครับ
มีส่วนลดปะ
มี
เจ ครับอันนี้รถโมเดลอ่ะลูกสวยสวยสวย วันนี้ได้เยอะแล้วนะครับลูกนะครับลูก กระทะก็ได้นะ อันเล็กๆน่ารักจังเลย
ไว้แคมปิ้ง
แคมปิ้งอันนี้ดีกว่าไหมเนี่ยอันนี้เนี่ยถาดใหญ่
โอ้นี่มันเป็นไอ้นี่เวลาทำไข่กระทะ
อันนี้แพนเค้ก แพนเค้ก
ไข่กระทะเนาะ เอาแบบไหนดีอ่ะ
เยี่ยม
ก็มาแบบนี้พอแล้วนะ9 นิ้วค่ะ ก็มี10 บาท ที่หนึ่ง เอา9 นิ้วไหม
เธอจะเอาไปทำอะไรก่อนดีกว่า
อ้าวเวลาก็ไปจุดเตาเวลาแคมปิ้งไงอันนี้เฉพาะแคมปิ้งไม่เข้าบ้านไม่ได้ใช้ที่บ้านนะ
เอาปะล่ะ เอาเล็กๆนะเอาเล็กๆน่ารัก เอาเล็กๆอะ
มันก็ก้นมัน ได้นะแกงก็ได้อะไรก็ได้
เอาดิ เอาดิเอาดิ
หรือว่าอันนี้ใหญ่หน่อยฉันรู้สึกว่ามันใหญ่ อันนี้เนอะ
โอเค
ถ้ากระทะที่บ้านแล้วยกไปอ่ะมันใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ไม่โอเค
เอาจริงนะยกปิดให้หน่อยดิ ยกปิดให้หน่อยลูก
อันนี้เนาะ
เออ ตามนั้น
หนักไปเปล่าวะ ไหนอย่างเงี้ย โอ้ยอย่างเงี้ย น่ารักดีเนาะ
เอาเป็นมือถือเอาอันที่ด้ามจับนะ
อันนี้แหละเนาะ เหลือ10 นิ้วเลย
โอ้โห ใหญ่ไหมเนี่ย
9 นิ้วตัวขายดีนะ
หรอ
ตัวกลางนะขายดีสุด
วันงาน
อย่างนั้นอาจจะนะ
อ้วนเลือกอ้วนเลือก
ปิ่นโตนี่ขายยังไงคะ
อะไรครับ
ปิ่นโต
คุณโตขนาดไหนเอ่ย
มันใหญ่ขนาด ไม่ได้สองขนาด
ครับ
อ๋อนี่ไงอาหารอะไรแบบนี้
เจ๊จูนเอาผ้าหลบทางรถมา
รถมาขึ้นรถ
เจวันหลบรถครับ
ใครจะนั่งรถเอาคันนี้ก่อนค่ะพี่
ครับผมกระติกหล่นนะกระติกติดของเล่นอ่ะ
เอ้าไหนเจวันบอกว่าเจวันจะปิดไง
ให้อ้วนเดินเหรอ
ว่าจะเดินไหมอ่ะ นี่พี่หนึ่งดูดิมีถาดอย่างนี้ด้วยอ่ะ
หาตอนกินข้าวตอนเด็กๆอ่ะ
เราก็ปิดได้ด้วยอ่ะ
ตอนเด็กๆอ่ะ
ก็ไว้ใส่แบบผัดไว้ใส่แกงใส่อะไรได้เลย
ตัดหลุมมีฝา
<laughs>
ต้องหยิบดีครับ
เท่าไหร่คะ
ตัวนี้200 บาทพอดีครับ205 บาทหรือ200 บาท
ขอบคุณครับทิ้งเหรออ้วนทิ้งเหรอ
ครับ
นี่เตาที่หนึ่งเนี่ยมันมา150
อืม
เอาลุกลุกปาปาปากลับบ้านกลับบ้าน
ของเล่นทิ้งแล้ว
กลับบ้านของเล่น
ทิ้ง เก็บ
โอ้ยดูที พี่เกมมาลุกขึ้นให้น้องนั่งหน่อยครับ
แม่
เดินอ้วนเดินไป
พี่ไม่ยอมลุกก็ลูก
ไปหนูเดิน
ไป
ไปไปเดิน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 
เดินเอง พี่ไม่ลุกหนูก็ต้องเดิน
สลับกันสลับกัน
เฮ้ยตรงนี้มีรถผม
สลับกันลูกเราต้องสลับกัน
ก็ซีล่าเนี่ยดูสิป๊า
ก็ซิด้าเหรอ <laughs>
เดี๋ยวจะเอามาแล้ว
ไหนมาแล้วปะ
แหนมที่เป็น
นู่นเหรอ
ยางหนังกระติกอะ
ไม่เอาหรอมั้ง
ลูกๆโอ้ยเหนื่อยค่ะ
ไม่เอา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราช่อง
JH1JUNE ค่ะ
เย้ เดี๋ยววันบ๊ายบายยังลูก
บ๊ายบา ย บ๊ายบายบ๊ายบายโอ้ยบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ครบ
ด้วย
เอาไปถือคนละอัน
พลัง เอ้า
เอา
ทิ้ง
มันพี่เจยึดนะถ้าทิ้งพี่เจยึดเลยนะ
ยึดเลย
เออถ้าทิ้งพี่เจไม่ให้แล้วนะ
และ เป็นไงล่ะป๊าป๊า เนี่ย ยืนดูนะป๊าป๊า
โหพี่เจแข็งแรงอ่ะ โหพี่เจแข็งแรงอ่ะ
ดูนะป๊าป๊า นี่ไง ไม่ตกเลย เนี่ย นั่นไปออกกำลังกายตรงนั้น
ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก
ทำไมอ่ะ
ไม่เอาหรอกเดี๋ยวมันจะตก กลัวกลัว
วัวจะวันตกหัวทิ่มใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวหัวแตก
แล้วก็เจ็บใช่ไหมนี่ไงเป็นแผล
ใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มีแพทเทิร์นด้วยนะ
เอาแล้วมีพัตเตอร์นี่
แล้วเราก็แปะเลยไหม
มันมีพัตเตอร์ใช่ไหม
แล้วมัน ก็หาย แบบเนี้ย แล้วมันก็หาย
ไปพวกเรา